จับดินสอใหม่สิ เอาที่มีวงกลมตรงห่วงเขาอ่ะ มีห่วงกี่ห่วง สามหรือสี่
สี่
สี่ห่วงเลยเหรอ
โอเค
ไหนโลโก้ของ Mercedes-Benz ทำยังไงกวินวาดให้มามาดูสิ เอ้ย เอา Honda ก่อน
S S
เอาโลโก้ Honda ให้มามาดูหน่อย
เหมือน Honda
เหมือนยังไงเนี่ย
อืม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 โอ้ย
ไหนขอดูหน่อยสิ
อืม
เอาดี้กับอะไรเนี่ย อันนี้อะไรครับ
อันนี้ไปทะเบียน
ป้ายทะเบียน โอเค จับดินสอใหม่สิเขาจับดินสอยังไงวิน
น่ะอืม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  S K S The News อืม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 